อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษามาลายูเราจะมาติว I-net กันนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือ สมุดแล้วก็ปากกานะคะ เอาไว้จดนะคะ อะไรที่สำคัญนักเรียนก็สามารถจดติ๊กความหมายไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่าน แล้วก็แปลให้ฟังนะคะ ข้อที่หนึ่ง Habibah akan pulang ke Satun ฮาบิบะห์จะกลับสตูล คำที่จะต้องใช้ในการตั้งคำถาม คือคำว่าอะไร มาดูตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ Siapakah ใคร ตัวเลือกที่สอง Di manakah ที่ไหน ตัวเลือกที่สาม Bilakah เมื่อไหร่ ตัวเลือกที่สี่ Berapakah เท่าไหร่ ข้อที่สอง Berapakah jenis kata nama คำนามมีกี่ชนิด ตัวเลือกที่หนึ่ง Sejenis หนึ่งชนิด ตัวเลือกที่สอง Dua jenis สองชนิด ตัวเลือกที่สาม Tiga jenis สามชนิด ตัวเลือกที่สี่ Empat jenis สี่ชนิด ข้อที่สาม อับดุลลอฮ์ได้พูดกับอาหมัดว่า Apa khabar เป็นอย่างไรบ้าง อาหมัดควรตอบว่าอย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่ง Alhamdulillah saya baik ฉันสบายดี ตัวเลือกที่สอง Alhamdulillah saya tidak baik ฉันไม่สบาย ตัวเลือกที่สาม Alhamdulillah apa khabar baik ฉันสบายดี ตัวเลือกที่สี่ Alhamdulillah terima kasih ขอบคุณ ข้อที่สี่ Apakah warna isi tembikai เนื้อของแตงโมมันมีสีอะไร เนื้อในนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง Putih สีขาว ตัวเลือกที่สอง Kuning สีเหลือง ตัวเลือกที่สาม Oren สีส้ม ตัวเลือกที่สี่ Merah สีแดง ข้อที่ห้า Ayat manakah yang tidak betul ประโยคไหนที่เขียนไม่ถูกต้องนะคะ เขียนไม่ถูกต้อง ตัวเลือกที่หนึ่ง Saya makan nasi ฉันกินข้าว ตัวเลือกที่สอง Saya minum susu ฉันดื่มนม ตัวเลือกที่สาม Saya mandi air ฉันอาบน้ำ ตัวเลือกที่สี่ Saya main bola ฉันเล่นฟุตบอล ตัวเลือกไหนที่เขาเขียนไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่หกนะคะ Ayat manakah yang betul ประโยคไหนที่เขียนได้ถูกต้องนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง Saya minta izin di dalam kelas ฉันขออนุญาตในห้องเรียน ตัวเลือกที่สอง Saya minta izin masuk ke dalam kelas ฉันขออนุญาตเข้าห้องเรียน ตัวเลือกที่สาม Saya minta izin masuk di atas kelas ฉันขออนุญาตบนห้องเรียน ตัวเลือกที่สี่ Saya minta izin naik ke atas kelas ฉันขออนุญาตขึ้นบนห้องเรียน ประโยคไหนที่เขียนการขออนุญาตเข้าห้องเรียนได้ถูกต้องนะคะ ข้อที่เจ็ด Bola terletak di meja บอลวางอยู่บนโต๊ะ คำศัพท์ไหนที่แปลว่าบน A ตัวเลือกที่หนึ่ง atas ตัวเลือกที่สอง bawah ตัวเลือกที่สาม dalam ตัวเลือกที่สี่ luar ข้อที่แปด Pilih ayat yang sempurna เลือกประโยคที่สมบูรณ์ ประโยคที่สมบูรณ์จะต้องมีประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะคะ เป็นประโยคที่พูดแล้วเข้าใจสมบูรณ์ มาดูตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง Adik duduk น้องนั่ง ตัวเลือกที่สอง Ayah membeli ikan di pasar พ่อซื้อปลาที่ตลาด ตัวเลือกที่สาม ฟาติมะห์ kawan อามีนะห์ ฟาติมะห์เป็นเพื่อนของอามีนะห์ ตัวเลือกที่สี่ Abang berdiri Abang ยืนนะคะ ข้อที่เก้า Beliau banyak membantu masyarakat di sini คำที่ขีดเส้นใต้คำว่า beliau คำว่า beliau นะคะคำว่า beliau เนี่ยแปลว่าเขาเขาเขาถามว่าคำว่าเขาเนี่ย Perkataan yang garis di bawah ialah kata kata ganti nama diri เป็นคำสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่คำสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ ข้อที่หนึ่ง Pertama สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ข้อที่สอง Kedua สรรพนามบุรุษที่สอง ข้อที่สาม Ketiga สรรพนามบุรุษที่สาม ตัวเลือกที่สี่ Pertama dan kedua บุรุษที่หนึ่งและบุรุษที่สอง คำสรรพนามนะคะเป็นคำที่ใช้เรียก แทนคนที่เราพูดด้วยคนที่เราพูดถึงหรือคนที่เรากล่าวถึงคำว่า beliau เนี่ย ใช้เรียกแทนคำสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ อ่านักเรียนไปหาความรู้มาบ้างแล้วยังคะเรื่องของคำสรรพนามนะคะ ถ้าใครที่ไปหาความรู้มาแล้วเนี่ยทำได้แน่นอนเลยนะคะข้อสุดท้ายข้อที่สิบ Kata kita dapat mengirim surat kiriman di เราส่งจดหมายที่อ่าที่ไหนเวลานักเรียนไปส่งจดหมายสามารถส่งได้ที่ไหนนะคะตัวเลือกที่หนึ่ง Balai Polis สถานีตำรวจ ตัวเลือกที่สอง Pejabat Pos บุรุษไปรษณีย์ ตัวเลือกที่สาม Hospital โรงพยาบาล ตัวเลือกที่สี่ Kedai Buku ร้านหนังสือ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะติวสิบข้อก่อนเลยนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะในสมุดนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาลองทำกันในข้อที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะสัปดาห์ละสิบข้อ สำหรับวันนี้ Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.